เขาจับไม่ได้
ครับ
สมมติว่าผมหมุนครับนี่ครับนี่คือคลื่นที่ชัดที่มีอยู่แล้ว standby
ครับ
นะครับประมาณนี้ อีกทางหนึ่งครับ 105.5
ได้เสียง
ต้องการล็อกครับล็อกกดตรงกลางครับ
มันจะไม่วิ่งไปไหนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะคันเดิมเนี่ยมัน <laughs>
มันสแกนครับมันเป็น traffic announcer มันเป็นตัวแบบหาคลื่นที่ชัดที่สุดให้ลูกค้า
เหมือนมันจะสแกนตลอดเวลา อ่าครับ
แล้วคลื่นจราจรจะเป็นหลัก มันสังเกตขึ้นมาแล้วโอ้จอสร้อยตลอดเลยไม่ก็เป็นจุฬาตลอดเลยนะฮะมันจะเป็นแต่ว่าลูกค้าต้องการปรับเสียงครับ
เรียบร้อย
equalizer นะครับ เสียงตรงนี้
เสียงครับ
นะครับลูกค้าลองดูไหมลูกค้าลองดูครับ ดูหน้าจอนี้ลูกค้าผลักมาทางขวาเอ้ยต้องที่ทางซ้ายครับ ผลักครับผลักไปครับผลักอย่างนี้ไปเลยฮะ
ผลักเลยครับ
โอเคครับแบบเมื่อกี้นะฮะแล้วหมุนลงมาครับ หมุนลงมาครับ กดมาตรงกลางครับ equalizer ปรับเสียงรอบทิศทางครับลูกค้าเสียงจะต่างกัน ไปครับ เห็นไหมดีขึ้นไหมฮะ
อืมครับ
แล้วปรับที่ equalizer หมุนขึ้นไปครับหรือเลื่อนก็ได้ครับแล้วแต่ใช้ ตัวไหนที่ลูกค้าถนัด เสียงทุ้มอยู่ที่10ครับเสียงแหลมอยู่ที่8ครับเสียงกลางอยู่ที่5ครับลูกค้าปรับแล้วแต่ลูกค้าเลย
อ๋อโอเค นี่จะกลับว่ากด
กดกลับตรงนี้ครับ
กลับตัวนี้โอเค
ครับ โอเคนะครับมาที่
โอเคครับ
media ครับ โอเค media ลูกค้าสามารถฟังเพลงได้ทั้งหมด3ช่องทาง 1เลย
ครับ
อันนี้จะไม่รวมกับจุกที่มันอยู่ใน Apple CarPlay นะ
ครับ
ครับจะมีทั้งหมดนี่ครับ USB 2 ตัวครับ1 2 ใส่แฟลชไดรฟ์ลงไปเลยครับ แล้วก็ตัวที่3ก็คือนะครับลูกค้าบลูทูธจากเครื่อง
ครับ
นะครับก็คือผลักเข้ามาที่ตัวนี้ครับแล้วก็เลือกแหล่งเสียงแหล่งสื่อ
แรงสื่อบันทึก
แล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับการ์ดไม่ได้อยู่แล้วเพราะการ์ดลูกค้าเป็นการ์ด map อยู่
ครับ
ก็คือมี2 ช่อง
การ์ดเสียบได้อันเดียวใช่ไหมครับ
อันเดียวครับตัวนี้ครับอันนี้ผมเสียบแล้วครับการ์ดอยู่
การ์ดอยู่ไหนอยู่ไหนเอ่ย
นี้ครับการ์ด
ไอ้แผ่นนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่อย่าเพิ่งออกนะครับเพราะว่าผมเสียบ
โอเค
map อยู่นะครับ
ครับ
โอเคครับ โอเคมาที่ตัวนี้ครับมาที่ตัว media เรียบร้อยแล้วมาตัวโทรศัพท์ถ้าลูกค้าต้องถ้าเกิดเชื่อมต่อ Apple CarPlay หรือเชื่อมต่อบลูทูธแล้วถ้าต้องการรับส่วนตัวรับที่โทรศัพท์
ครับ
พอรับเสร็จแล้วก็จะมีตัวเลือกว่าให้ลูกค้า กด ส่วนตัวก็คือกดที่โทรศัพท์ฟังคนเดียวแต่ถ้าเกิดสายนี้เฮฮาปาร์ตี้ได้เลยกดตัวนี้ครับ ดึงปึ้งขึ้นไป โทรศัพท์ก็จะดังตัวนี้เป็นไมโครโฟนครับ
ครับ อ๋อโอเค
ไมโครโฟนนะครับ มาที่ตัวรถครับ ตัวรถผมตั้งไว้ให้ลูกค้าด้วยมาตรฐานของเขาแล้วครับก็คือเป็น ความช่วยเหลือต่างๆผมเปิดไว้ให้แล้ว นะครับรถมันจะมี ลูกค้าจะมีของเล่นให้ลูกค้าด้วยตัวนี้ข้อมูลเครื่องยนต์ เราอยากให้รถเราดูซิ่งๆนี่เลยครับ มีมาตรวัดขึ้นให้
อ๋อละขึ้นหน้าจอ
ตัวนี้ ครับตัวนี้เป็นเลขเป็นกิโลวัตต์คือแรงม้า แรงบิด
เดี๋ยว
ความร้อนของน้ำมันเครื่อง
ขอดูไอ้ตัวกลับนี้อีกทีตัวนี้อีกทีนะครับ
ได้เลยชอบเลยใช่ไหมฮะตัวนี้
ถ้าเราเปิดบลูทูธอยู่อะไรอยู่ก็ใช้ได้ถ้าเรากลับไป
อ๋อได้ครับได้ครับลูกค้ากดแค่ตัวรถลงมาครับกดตัวรถจะขึ้นหน้าจอนี้
กดรูปตัวรถครับ
แล้วขึ้น Dynamic Select ครับ ลูกค้ากดเข้าไปนะครับ
Dynamic Select ครับ
แล้วก็กดมาที่หมุนมาที่เครื่องยนต์
เครื่องยนต์
ก็ขึ้นตัวนี้
อ๋อ
ความร้อนของน้ำมันเครื่องครับแบตเตอรี่วัดโวลต์ครับ
ครับ
แรงม้าก็แรงบิด
อ๋อโอเคครับ
ตอนนี้เป็นแรง G ครบเลย
ครับ
นะครับโอเค ครับกดตัวนี้นะครับ แล้วก็ตั้งค่าไฟครับ อันนี้ ครับไฟเรืองแสงในรถครับตอนนี้ที่ลูกค้าอยู่ตรงนี้มันเป็นโทนอยู่หมายความว่าถ้าโทนเนี่ยจะมี3สีขึ้นไป ตามนี้เลย
ครับ
แต่ถ้าลูกค้าต้องการให้เป็นสีเดียวกดตัวนี้ครับออก จะเป็นสีเดียวเห็นไหมฮะ
ครับ
Ambient light red
Rear seat light off.
สำเนียงคงไม่ได้นะแป๊บนึงนะ <laughs> Change ambient light to red
Ambient light red.
ครับ หรือลูกค้าปรับตรงนี้ก็ได้นะครับ เวลาที่ลูกค้ามองสีครับก็คือลูกค้าดันเข้าไปให้มันอยู่ที่ช่องสี คือเมนูตรงนี้ใช่ครับก็คือสว่างตรงไหนครับตรงนั้นจะทำงาน
ดันคือดันอันนี้ดันนี้
นะครับ ผมเอานี้ออกดีกว่านะครับลูกค้าใช้ไม่ถนัด โอเคผมแปะแนวขวางให้ก็ได้ ครับจะได้ โอเคครับ ครับ ก็จะเป็นสีนี้ลูกค้ามองสีความเป็นจริงนะฮะในนี้มันมี14ล้านสีมันมี14ล้านเม็ดสีมันจะสีมันจะสดกว่า
อ๋อ
แต่เดี๋ยวตรงนี้ข้างนอกจะมีทั้งหมด64สีนะครับ
ครับ
โอเคแต่ถ้าลูกค้าต้องการที่จะเป็นโทนแบบโทนแรกก็คือจะเป็น2 2 2ถึง3สีขึ้นไปก็กดที่หลักสีกดติ๊กมันไปครับ โอเคไหมฮะก็จะเป็นเนี่ยสีนี้แล้วก็ลูกค้ามาเลือกโทนเอาก็คือนี่ ผมว่ากลับไปลูกค้าจะต้องอยู่บนรถประมาณสักครึ่งชั่วโมงอย่างต่ำนะฮะเล่นรถไปก่อนเนี่ยผมว่าน่าจะเล่นเพื่อความแบบเราเดี๋ยวไว้ขับไปเล่นไปก็ได้ครับ
ครับ
โอเค แล้วตัวนี้ครับเป็นตัวต้อนรับนะครับก็คือขึ้นมาบนรถก็จะมีไฟเลยสภาพอากาศครับหมายความว่าถ้าลูกค้า ตรงนี้ขึ้นนะครับ ปรับพวกอุณหภูมินะครับถ้าเย็นลงจะเป็นสีนี้ถ้าร้อนจะเป็นสีแดงเห็นไหมฮะ ถ้าเกิดว่าปรับอุณหภูมิเย็นจะเป็นสีฟ้า
อืม ครับ
ถ้าร้อนนี่สีนี้สีแดงครับโอเค โอเคครับมีข้อสงสัยไหมครับ
การตั้งค่าไฟโอเค
โอเคครับตรงนี้นะครับตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวครับ ซ้ายขวาขอไฟสูงได้อยู่ครับแต่เปิดไฟสูงไม่ได้ครับเขาจะเป็นตั้งค่า standby อยู่ตรงนี้
โอเคครับ
นั่นเขามองว่าลูกค้ายังไม่มีความจำเป็นต้องเปิดนะครับ
ครับ
หมุนปรับ ตัวน้ำฝนครับหมุนหนึ่งครั้งคือ auto ครับ ตัวนี้จะมีตัว rain sensor นะครับ
ครับ
เขาจะวัดปริมาณน้ำฝนแต่ถ้าเกิดว่าต้องการแบบ manual ครับปรับขึ้นมาช้าครับ กลางครับ ปานกลางเร็วครับ
ออโต้คืออันแรกเลยใช่ไหมครับ
ครับหมุนหนึ่งครั้งครับถ้าเกิดนี้เครื่องหมุนสุดนี่คือปิด
หนึ่งครั้ง อันนี้ อันนี้คือปิดอยู่โอเคครับ
ครับหมุนหนึ่งครั้งคือออโต้ครับ
ครับ
เคลียร์กระจกหนึ่งครั้งครับไม่ต้องรออโต้ก็คือกดตรงนี้ครับ ต้องการล้างกระจกกดลึกเข้าไปครับ
ดันลึกเข้าไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่ผมไม่ล้างให้นะรถสวยๆอยู่นะครับโอเคตรงนี้ก็คือเป็นตัวปรับพวงมาลัย
ครับครับ โอเคครับ
การนี้เป็นการพวงมาลัยเข้าไปครับ
ครับ
ออกมาหาเรานะครับ
โอเคครับ
ตัวนี้มันเป็นระบบ Easy Entry นะครับลูกค้าสามารถ เวลาที่เราออกจากรถพวงมาลัยจะยกขึ้นแล้วก็ พนักพิงแล้วก็เบาะนะครับจะออกมาแต่ว่าถ้าเกิดพวงมาลัยจะยกขึ้นได้ต่อเมื่อลูกค้า ต้องลงสุดเท่านั้นแต่ผมจะให้ดู
ลงสุดคือหมายความว่า
ลงสุดคือลงมาสุดเลยมันจะยกขึ้นให้พวงมาลัย
ครับ
อ๋อ
ความช่วยเหลือนะครับ แบบนี้นะครับ ตั้งค่ารถยนต์ นี่ครับระบบช่วยขึ้นลง นะครับ จะมีพวงมาลัยแล้วก็พวงมาลัยและที่นั่งนะครับถ้าเกิดลูกค้าขับถ้าเกิดลูกค้าลงมาสุดแล้วก็ขับใกล้อย่างเงี้ยเวลาที่เราบิดกุญแจรถหรือว่าเราปิดเครื่องนะครับ
ครับ ครับ
เขาจะยกขึ้นให้แล้วก็พนักพิงเราจะออก ถอยออกให้เราลงง่ายๆใช่ครับ
คือเรากดตัวนี้ไว้ ต้องกดตัวนี้ไว้โอเค
แต่ถ้าเกิดว่าพวงมาลัยนะครับมันลงไม่สุด รถเขามองว่าลูกค้าลงได้เขาก็ไม่ยกขึ้นให้นะครับ
อ๋อ
มันต้องปรับลงมาสุดเท่านั้นนะครับ
คือหมายความว่าต้องปรับลงมาสุด
นี่เลยฮะสุดนี่เลย
เขาถึงจะยกให้
อย่างนี้ฮะ
แต่ถ้าเราปรับอย่างนี้เขาไม่ยกให้
ประมาณนี้ถ้าเราปรับขึ้นมาหน่อยเงี้ย
ไม่ยกให้ละ
ไม่ยกให้
แล้วตัวเบาะครับเลื่อนได้ไหม
ตัวเบาะเลื่อนอยู่ครับตัวเบาะเลื่อนอยู่นะครับ
อ๋อโอเคครับ
เปิดตอนเปิดประตูใช่ไหมคะ
โอเค ใช่ครับตอนเปิด
อืม
อันนี้กดเปิดอยู่ไหมคะลองไหม
ประตู
เปิดอยู่
ลองไหมฮะ
ลองเปิดประตูไหม
ลองสุดครับ โอเคครับ เห็นไหม
โอเคเดี๋ยวนะ
เลื่อนละ
ครับ แต่ถ้า
รถก็ดับด้วยเหรอคะ
รถต้องดับรถครับคือว่าเราจะต้องดับรถเอาลงแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
ก็กดเบรก ก็เข้าที่เดิม โอเคไหมฮะ
โอเคโอเคครับ
โอเคนะครับตอนนี้ครับอยู่ที่ลูกค้าปรับ position ของตัวเองด้วย ถ้าลูกค้าสูงประมาณนี้เขาอาจจะไม่ยกพวงมาลัยให้แต่ว่าที่นั่งออกอยู่แล้วนะครับ
ครับ ออกดูแล้วโอเคครับ
โอเคครับตัวนี้เซ็นเซอร์ที่ผมบอกปิดรอบคันครับถ้าเกิดรำคาญ
ครับ ครับ ครับ
ตัวนี้จะเป็นตัวกล้องครับ กล้องรอบคันลูกค้าสังเกตตัวนี้ มองได้
กล้องรอบคันเนี่ยมันจะโชว์เราตอนไหนบ้างครับ
ลูกค้าปิดประตูไม่แน่นนะครับฝั่งนู้น
ค่ะ
โชว์ตอนไหนตอนที่ลูกค้าเข้าที่แคบครับความเร็วไม่เกิน 20นะครับนี่คือรอบคัน
ครับ หน้าจอจะโชว์ขึ้นมาเองใช่ไหมครับ
อย่างนี้ครับหน้าจอเลยแล้วก็จะเป็นตัวนี้จะ
ตัวกล้องเนี่ยเราปิดได้ใช่ไหมครับ
ปิดได้ครับ
อันนี้คือเปิดไว้
ใช่ครับ
โอเค
นะครับพอเข้ามาถึงตัวกดตัวนี้ครับ มันจะโชว์ว่าสมมติว่าเรา
เราจะดูได้ไงว่ากล้องมันเปิดหรือปิด
นี่ฮะก็คือดูตรงนี้ได้เลยถ้าเปิดจะขึ้นหน้าจอ
อ๋อ โอเคครับ
นะครับ เวลาลูกค้าถอยออกจากบ้านลูกค้าเห็นไหมฮะว่ารถมันมองได้ไกลถึงเนี่ยเรามองด้วยสายตาไม่เห็นแต่สมมติว่าเราออกจากบ้านแล้วเนี่ย
อ๋อครับ
เราเปิดมุมนี้คือมันจะเป็นมุมกว้างเราไม่ต้องชะเง้อไปมอง
ครับ ครับ
แล้วก็มุมข้างหน้า เนี่ยมอง
ถ้าถอยใกล้ๆมันมีตัวไฟเตือนแล้วมันมีตัวเส้นเตือนไหมครับ
เห็นโต๊ะน้องเลย มีครับ ไฟเตือนอยู่ตรงนี้ครับรอบๆคันลูกค้าลองเหยียบเบรกให้ผมครับ
ครับ
ลองเข้าเกียร์ถอยหลังให้ผมครับ นี่ครับ เห็นไหมฮะ
อ๋อ
มันจะเป็นเส้นนี้ขึ้น
ครับ
ครับพวงมาลัยนี่คือองศาว่าล้อหน้าครับเป็นนี้นี่คือเส้นล้อหลัง
ครับ
นะครับ กลับมาที่เดิมครับ
สบาย
ตัวนี้ครับ
ครับ
ตัวนี้คือ30เซนครับห่างจากตัวรถประมาณ31ไม้บรรทัด
ครับ
เส้นนี้คือ1เมตรครับ
ครับ
สุดนี่คือ4เมตร
โอเคครับ
นะครับประมาณนี้ กดที่ตัว P ครับ ไปปุ่มครับ โอเค นะครับตัวนี้ปิดเซ็นเซอร์นะครับติ๊ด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 
ได้ได้
ตัวนี้